Surprise motherfucker กัดแย่แล้วล่ะครับ ถูกล่ามโซ่ถูกพันธนาการอยู่แล้วศัตรูก็กำลังจะมาเล่นงานกัดซะแล้ว กัดจะเอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่อง Berserk ตอนล่าสุดตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ เรียกได้ว่าพอการ์ตูนตอนใหม่ปล่อยออกมาไม่ทันไรครับ เราโดนทวงกันอย่างทันทีโดนทวงกันในทันควันเลยนะ คือการ์ตูนเรื่อง Berserk เนี่ยสำหรับช่องเราที่ลงคลิปไปอัปโหลดคลิปไปนะครับเออคนดูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่สำหรับคนที่ดูและติดตามเนี่ยเขาก็ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อพอสมควรครับเพราะว่าเราโดนทวงกันมาอย่างหนักหนาสาหัสทีเดียวเชียวนะอ่ะโอเคครับผมเราก็จัดให้ตามคำขอนะครับผมมารับชมเรื่องราวในตอนล่าสุดนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับเหตุการณ์ยังคงอยู่ในประเทศกุสานครับท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเนื่องจากณตอนนี้ประเทศแห่งนี้เนี่ยถูกสาวกบุกเข้ามาแล้วนั่นเองครับแล้วก็คือไม่ใช่แค่สาวกนะครับพวกปีทรงปีศาจนะครับก็บุกเข้ามาด้วยครับทำเอาชาวเมืองนี่คือหนีกันจ้าละหวั่นเลยล่ะครับพวกชาวเมืองนี่คือตกใจกันอย่างมากครับสีหน้าของชาวเมืองนี่คือโอ้โหเรียกได้ว่าทุรนทุรายกันแบบสุดๆครับอย่างชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะ เวลาวาดสีหน้าตัวละครนี่คือแบบได้ feel ได้อารมณ์กันแบบสุดๆนะผมชวนดิ่งชวนหลอนมากครับส่วนทางด้านอีซีโดเองเนี่ยก็เรียกว่ายังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าณตอนนี้ประเทศกุสานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับผมทำไมมันช่างดูวุ่นวายกันเสียเหลือเกินครับตอนนี้ทางด้านอีซีโดและพักเนี่ยก็พยายามจะไปในจุดที่มันไม่มีคนไม่มีความวุ่นวายครับเข้ามาในตรอกซอกซอยครับแต่แล้วครับผมในตรอกซอกซอยแห่งนี้เนี่ยไอโคลนดำๆเนี่ยครับมันก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่ามีโทรจำนวนเยอะแยะมากมายเลยครับโผล่ขึ้นมาจากโคลนครับทำเอาอิซิโดนี่คือเหวอเลยครับว่าโอ้โหอะไรกันวันนี้ปีศาจมากมายเต็มไปหมดเลยนะทางด้านพักเองก็บอกว่าพักเองเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์สักเท่าไหร่หรอกนะแต่จากที่ดูแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็คือพวกโทรนั่นแหละและคือไอ้โทรที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะหน้าตาไม่ค่อยคล้ายกับโทรที่เราเคยเห็นมาเมื่อภาคก่อนหน้านี้นะครับไอ้โทรพวกนี้เนี่ยมันจะดูแล้วมี character มีดีไซน์ที่มันดูน่ากลัวน่าสยดสยองแล้วก็อัปลักษณ์ขึ้นจากเดิมประมาณสองเท่าตัวนะ หน้าตาน่ากลัวมากเลยนะพวกโทนั้นกำลังจะบุกมาโจมตีใส่ทั้งพักและอีซิโดครับแต่ก่อนที่สองคนนี้จะถูกทำอันตรายครับคุณลุงอัศวินปรากฏตัวขึ้นมาช่วยจ้าทำการเอาอาวุธฟาดหัวโทไปตึงๆทีนึงครับโอ้คุณลุงนี่คือพละกำลังเยอะมากครับ ฟาดหัวโทซะแบะเลยนะคุณลุงเขาก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็บอกว่านี่เป็นไงบ้างพ่อหนุ่มน้อยยังปลอดภัยดีอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้เป็นอันตรายใช่ไหม ในซอยนี้มันแคบนะเราเนี่ยต้องถอยกลับไปก่อนแล้วล่ะพ่อหนุ่มซึ่งโทพวกนี้ครับโอ้โหดูท่าทีแบบกระหายเลือดมากครับผมพยายามที่จะโจมตีคนกันอย่างบ้าคลั่งเลยครับในระหว่างที่ป้องกันตัวเองกับพวกโทรอยู่เนี่ยครับคุณลุงอัศวินก็มีการแซวแซวอิซิโดนะครับว่าเนี่ยเห็นอิซิโดเนี่ยถือกระเป๋าออกมาด้วยเนี่ยอิซิโดเนี่ยวางแผนที่จะหนีออกจากเมืองใช่ไหมเนี่ยแต่อิซิโดบอกว่าไม่ใช่จ้าฉันแค่ออกมาเดินเล่นในเมืองตัวคนเดียวแค่นั้นเองไม่ได้จะนงจะหนีอะไรซะหน่อยนะซึ่งตอนนี้ครับในจุดที่อิซิโดและคุณลุงอัศวินเขาต่อสู้กันอยู่นะครับมันก็มีพวกชาวบ้านพวกประชาชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ด้วยครับอิซิโดก็หันไปบ่นหันไปด่าชาวบ้านนะครับอิซิโดเนี่ยมันปากแซบอยู่แล้วครับอิซิโดก็บอกกับว่าเฮ้ยพวกแกนี่จะยืนทำอะไรกันวะรีบหนีไปสิเว้ยพวกแกเป็นคนธรรมดารีบหนีไปจากพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วตอนนี้ครับภาพตัดมาที่ภายในห้องประชุมครับซึ่งพวกช้างที่อาละวาดนี่ก็อาละวาดกันอย่างเต็มเหนียวครับเหยียบคนซะร่างกายบี้แบนเลยครับ <laughs> อย่างโหดนะทางด้านล่าสุดเองก็มีการพูดยั่วยุนายน้อยนะครับว่าเอายังไงดีล่ะนายน้อยเนี่ยจะหนีจากที่นี่ยังไงดีล่ะเออคือแบบว่าสัตว์ประหลาดมันก็อาละวาดอะไรอย่างเต็มที่ครับทางด้านไดบาก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ดีกำลังแย่เลยนะเพราะว่าไอ้ช้างเนี่ยมันกำลังโกรธมันกำลังคลุ้มคลั่งครับแถมณตอนนี้ตัวไดบาเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมช้างได้อีกด้วยนะภายในที่ประชุมแห่งนี้ครับคนที่ไม่ได้เป็นคนแบบต่อสู้เก่งกาจอะไรมากมายเนี่ยก็เรียกว่าตกอยู่ในความสับสนตกอยู่ในความหวาดกลัวครับพวกเขาคิดว่าเส้นทางหลบหนีของพวกเขาเนี่ยมันถูกปิดไปหมดแล้วครับพวกเขากำลังคิดว่าพวกเขาคงไม่รอดอะไรประมาณนั้นนะและตอนนี้นายน้อยก็บอกว่าเฮ้ยไดบาช่วยส่งความคิดของฉันไปถึงผู้คนอื่นๆด้วยนะเอาให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งเมืองเลยนะทำตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยไดบาก็สตันไปเล็กน้อยครับอะไรนะจู่ๆจะให้ทำตอนนี้เลยเหรอนายน้อยก็ย้ำนะครับว่ารีบทำตอนนี้เลยนะนายเป็นจอมเวทนี่นามีแต่นายเท่านั้นแหละที่ทำได้รีบทำเดี๋ยวนี้เลยซึ่งไดบาก็โอเครับทราบตามนั้นครับไดบาเริ่มทำตามคำสั่งของนายน้อยครับก็เรียกว่าตัวไดบาเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการที่ให้นายน้อยเนี่ยใช้โทรจิตใช้เทเลพาธีในการสื่อสารกับคนทั้งเมืองนั่นเองครับแล้วนายน้อยศิรัตนั้นก็เริ่มที่จะพูดกับคนทั้งเมืองครับว่านี่ทุกคนฟังฉันนะในตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยถูกปิดล้อมแล้วมันเป็นการโจมตีแบบไม่ให้ตั้งตัวจากนักฆ่าที่เหยี่ยวแห่งแสงส่งมาแต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนแห่งสงครามเหมือนกันพวกเราเนี่ยคือกุศลยังไงล่ะตัดมาที่ทางด้านฟาเนเซ่ครับแม่มดตัวตึงของเราครับตอนนี้ครับฟาเนเซ่กำลังไล่คาถาแล้วก็เกิดแสงสว่างขึ้นมาบนฟากฟ้าครับแสงนั้นกำลังสาดส่องไปที่โทรเพื่อทำลายล้างความชั่วร้ายและขับไล่ปีศาจครับบอกเลยครับว่าฟาเนเซ่คือโคตรตึงครับผมการต่อสู้อันดูเดือดยังคงดำเนินต่อไปครับแล้วในพื้นที่ที่ฟาเนเซ่อยู่ครับพวกโทรนั้นก็เริ่มบุกเข้ามาแล้วด้วยครับพวกโทรเนี่ยก็จะไปเล่นงานพวกชาวกูสานครับแต่แน่นอนครับว่าในพื้นที่ที่ฟาเนเซ่อยู่เนี่ยก็ยังคงมีเซอร์ปิโก้เนี่ยคอยอารักขาฟาเนเซ่อยู่ครับเซอร์ปิโก้นั้นก็ใช้อาวุธเวทมนต์สร้างลมเฉือนทำการตัดเจ้าโทเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับอาวุธคือโคตรโกง <laughs> โอ้ โจมตีระยะไกลไม่พอแถมยังมีประสิทธิภาพในการสังหารศัตรูที่สูงสุดๆอีกด้วยนะส่วนอีกด้านหนึ่งครับตอนนี้ครับพวกชาวกุสานนั้นตอนนี้เริ่มที่จะฮึดขึ้นสู้แล้วครับพวกเขานั้นจับอาวุธแล้วก็เริ่มที่จะโจมตีใส่พวกโทส่วนด้านนายน้อยศิรัตครับอยู่ท่ามกลางการลายล้อมของโทครับแต่นายน้อยศิรัตเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการโทลงได้อย่างไม่ยากเย็นครับนายน้อยศิรัตนี่คือฝีมือเขาตึงของเขาอยู่แล้วนะทางด้านลากสดที่ดูสถานการณ์การต่อสู้อยู่เนี่ยตอนนี้ครับอยู่ดีๆช้างที่อยู่ด้านหลังกำลังจะกระทืบกำลังจะเหยียบลากสดครับแต่ลากสดนั้นไหวตัวทันกระโดดหนีออกมาได้ครับซึ่งลากสดเองก็ยังงงๆนะครับว่าเอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ดีช้างเนี่ยถึงจะมาเหยียบเขากันซะอย่างนั้นครับซึ่งกลายว่าณตอนนี้ช้างเนี่ยถูกไดบาควบคุมได้แล้วนั่นเองครับไดบาบอกครับว่าอู้การที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยคือไม่ง่ายเลยนะเออต้องใช้ทั้งพลังโทรจิตในเวลาเดียวกันแถมยังต้องมาควบคุมช้างควบคู่ไปด้วยเนี่ยเป็นงานยากกันพอสมควรเลยล่ะครับและแล้วครับผมณตอนนี้ครับศิรัตฉวยโอกาสในตอนที่ลากสดยังไม่ทันจะได้ตั้งตัวสักเท่าไหร่ครับศิรัตโจมตีใส่ลากสดจังๆไปหนึ่งดอกครับแต่นั่นแหละครับผมสำหรับลากสดที่เป็นระดับสาวกนะครับฝีมือก็เก่งกาจร้ายกาจกันพอสมควรครับลากสดนั้นยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำโดนศิรัตเผด็จศึกกันได้ง่ายๆแค่นี้หรอกครับทางด้านลากสดนั้นกลายเป็นเงาหนีลงพื้นพยายามที่จะหลบหนีครับซึ่งศิรัตก็พยายามที่จะตามไปครับผมเขาไม่ยอมให้ลากสดหนีครับแต่คือลากสดคือมึงไวมากแป๊บเดียวเนี่ยแม่งไปโผล่ตรงนู้นแล้วแม่งหนีศิรัตไปไกลแล้วนะแป๊บเดียวครับกลายเป็นว่าณตอนนี้ทางด้านลากสดเนี่ยออกมาจากปราสาทได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับและแล้วลากสดเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างครับรับรู้ได้ถึงตราประทับของกัดนั่นเองครับซึ่งลากสดเนี่ยก็ตามรอยกลิ่นอายของตราประทับไปครับและแล้วครับผมลากสดนั้นก็มาอยู่ใกล้ๆกับห้องขังของกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเราก็จะเห็นว่ากัดเนี่ยก็ยังคงโดนล่ามโซ่อยู่นะครับแล้วเราก็จะเห็นเงาลากสดเนี่ยอยู่ที่บริเวณหน้าห้องขังของกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแล้วกัดกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห คือถ้ากัดมันไม่ได้ถูกพันธนาการเนี่ยเออกัดมันรับมือลากสดได้อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือกัดณตอนนี้เนี่ยจิตใจก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับเอาอาวุธก็ไม่มีแถมยังโดนล่ามพันธนาการอยู่ด้วยนะครับผมแขนกลแขนเทียมก็ไม่มีครับถ้าลากสดมันฉวยโอกาสนี้ในการสังหารกัดนี่คือกัดกูไม่รอดแน่นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันครับว่ากัดของเรานะครับจะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับ Berserk ตอนล่าสุดครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเท่านั้นยังไม่พอเพื่อนๆยังสามารถให้กำลังใจเราเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยการสนับสนุนซื้อสบู่ของเรานั่นเองครับสบู่ของเราคือโคตรดีนะสีขาวเนี่ยสูตรออร่าไลท์ช่วยสครับขจัดเซลล์ผิวบำรุงผิวให้เนียนนุ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมสีฟ้าสูตรออร่าบูมีส่วนผสมจากงาดำช่วยสครับผิวบำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นหน้าใสปิ๊งกันแบบสุดๆอีกด้วยอย่าลืมสนับสนุนสบู่ของเรากันด้วยนะจ๊ะ